วันเข้าพรรษา 2557 พุทธศาสนิกชนชาวน่านหลายพื้นที่ ไปทำบุญพร้อมกับสายฝน สัญญาณของความอุดมสมบูรณ์กำลังคืนสู่พื้นที่ทุกหย่อมหญ้า นี่คือเรื่องราวของน้ำและชีวิต บนดินแดนภูเขาสูง และที่ราบลุ่มแห่งล้านนาตะวันออก ที่ซึ่งคนกับน้ำต่างเคยเป็นมิตรต่อกัน ก่อนจะถึงวันเปลี่ยนแปลง อันส่งผลต่อสรรพชีวิตมากมายเกินกว่าจะคาดคิด
ตรงนี้ก็เป็นบ่อเวนอันนี้เป็นของบ้านทางโน้น
ประเสริฐขันหลวง อดีตกำนันตำบลบ่อเกลือเหนือ อำเภอบ่อเกลือ พาเราเดินขึ้นเขาตามทางหลวงหมายเลข 1081 ในเขตตำบลบ่อเกลือเหนือ เพื่อไปยังพื้นที่ต้นกำเนิดของแม่น้ำน่าน ซึ่งเขาเคยเห็นมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก
ครั้งแรกนี่ก็คือเป็นลำห้วยเล็กๆเนี่ยแต่มันไหลแรงกว่านี้แต่ไม่มีที่กั้นอย่างนี้มันก็ไหลของมันธรรมดาเมื่อสมัยก่อนที่น้ำมันไหลเยอะคือชาวบ้านไม่ได้ตัดไม่ได้ถางไร่ทุกคนตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเมื่อเขาก็ว่าต้นกำเนิดแม่น้ำน่านเขาก็ว่าแม่น้ำน่านไม่ว่าใครก็ว่าแม่น้ำน่านก็ไหลตรงนี้มันก็อาจจะสาขาอื่นก็รวมกันไปเรื่อยๆจนถึงโน่นถึงบ้านด่านถึงเปียงบ้านเปียงก่อก็เลี้ยวออกทุ่งช้างไม่แห้งก็อยู่อย่างนี้ครับแต่มันไหลน้อย ปีหนึ่งมันก็จะช่วงเมษาแค่นั้นนะครับ ช่วงมีนาเมษาที่ไหลน้อย คือตรงนี้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำน่านถ้าตรงนี้แห้งที่ไหนใครจะเดือดร้อน ก็คือ ตั้งแต่ภาคเหนือ ใช่ไหมฮะจนไปถึงภาคกลางก็คงต้องเดือดร้อนไม่ตายคนน่านนะฮะ <laughs> มันก็ครึ่งประเทศนั่นแหละ
ไม่เกินเลยที่จะบอกว่าคำพูดของอดีตกำนันซึ่งอยู่กับต้นน้ำน่านมาตลอดชีวิตนั้นคือเรื่องจริง ถ้าน้ำน่านมีปัญหาจะมีคนอีกจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบอย่างหนีไม่พ้น เพราะจากธารน้ำจากดอยภูแวเทือกเขาหลวงพระบางซึ่งเป็นต้นน้ำน่านจะไหลไปรวมกับสายน้ำใหญ่น้อยจากลุ่มน้ำสาขาต่างๆแล้วกลายเป็นแม่น้ำน่านไหลจากเหนือสุดที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติมาสู่ใต้สุดที่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน จากนั้นจะถูกกั้นด้วยเขื่อนสิริกิติ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วจึงไหลมายังจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร จนมารวมกับแม่น้ำยม แล้วไหลไปรวมกับแม่น้ำปิงที่จังหวัดนครสวรรค์ กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยความยาวตลอดลำน้ำประมาณ 740 กิโลเมตร ซึ่งจากการศึกษาของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เมื่อปี 2556 พบว่า แม่น้ำน่านให้ปริมาณน้ำกับแม่น้ำเจ้าพระยาถึง 40% ซึ่งมากที่สุดเมื่อเทียบกับแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง และแม่น้ำยม กว่า 300 กิโลเมตรที่แม่น้ำน่านไหลผ่านเขตในจังหวัดน่าน เต็มไปด้วยลุ่มน้ำย่อยต่างๆ หลายสาขา แต่ละลุ่มน้ำก็มีลำน้ำใหญ่น้อยหลายสาย ที่คอยรับน้ำจากเทือกเขาสูง ก่อนจะไหลรวมกันเป็นแม่น้ำน่านในที่สุด โดยทั่วไปแล้วพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ของจังหวัดน่าน จะอยู่สูงกว่าระดับของแม่น้ำ การนำน้ำมาใช้ประโยชน์จึงทำได้ยาก แต่ด้วยภูมิปัญญาตั้งแต่บรรพบุรุษ เกษตรกรชาวน่านจึงใช้ระบบเหมืองฝายมาช่วยเก็บกัก และจัดการน้ำซึ่งไหลมาจากที่สูง เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ก่อนจะปล่อยไหลลงสู่ลำน้ำสาขา และไปรวมกับแม่น้ำน่านต่อไป
เอาผ้าเก็บตกหน่อยเอาลงปลาแรดขอนกัน
สมาชิกกลุ่มรักน้ำซ่อและบุญเพิ่มหน่อเท้า นายฝายของอ่างเก็บน้ำน้ำซ่อกำลังพาเราไปสำรวจเส้นทางน้ำบนภูเขาที่ใช้ทำน้ำประปาและไหลลงอ่างเก็บน้ำน้ำซ่อทำให้พื้นที่3หมู่บ้านกว่า 120 ครัวเรือนของตำบลปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านได้ใช้ประโยชน์จากการจัดการน้ำในระบบเหมืองฝายตลอดทั้งปี พวกเขาจึงอนุรักษ์ป่าและห้ามใช้สารเคมีในเขตพื้นที่ต้นน้ำ ลำธารสายนี้จึงมีน้ำใสสะอาดตลอดมา
ก็ห้ามตัดไม้ ห้ามหาปลาหาอะไรทุกอย่างครับ สารเคมีก็ห้าม ไม่ให้ เพราะว่าทางเหนือนี่เราไม่ได้ทำ ป่าเลื่อนลอยเป็น ไร่เลื่อนลอยไม่มีเราห้ามหมด ทุกอย่างน้ำตรงนี้คุณภาพดีมากครับ กินได้ กินตลอดทั้งปีแหละ ท่อนี่มาจากไอ้ลำห้วยซ้อ ชาวบ้านเขาช่วยกันเอาทำน้ำประปาเข้าหมู่บ้าน จากโน่นมานี่ก็ประมาณ1 โลแล้วก็เข้าหมู่บ้านอีก2 โล เอาขึ้นแท้งข้างล่างนี้แล้วก็จ่ายเข้าหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านนี่ได้บริโภคน้ำ กินได้
ส่วนน้ำจากลำห้วยซ้อที่ไหลมายังอ่างเก็บน้ำก็จะใช้ระบบเหมืองฝายปล่อยน้ำไปให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์โดยมีการจัดการน้ำในรูปแบบคณะกรรมการมีนายฝายที่เกษตรกรเลือกตั้งขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมดูแล วางแผนปิดเปิดน้ำเพื่อให้ทุกพื้นที่ได้ใช้น้ำอย่างเท่าเทียมกัน
หน้าที่ของนายฝายคือรักษาน้ำ แล้วก็ปล่อยน้ำให้เกษตรกร ไปทุกเส้นอะทุกเส้นอะ ที่เขาทำการเกษตรพอผลรายได้มาปุ๊บเขาก็แบ่งข้าว หรือไม่มีข้าวเขาก็เอาเงินให้อันนี้คือประตูน้ำครับ แล้วเปิดแล้วก็ไปลง ที่ลำเหมืองแล้วก็จ่ายให้ ในนาเลย เราจะเปิดมากเปิดน้อยเนี่ยอยู่ที่นายฝาย คนใช้มากเราก็เปิดมาก คนไม่ได้ใช้เลยก็เราก็ปิด พื้นที่ก็ประมาณ 1,200 นะครับ200 ไร่ ประมาณสัก200 กว่าไร่3 หมู่บ้าน ส่วนใหญ่ก็เอาไปใส่ข้าวต้นข้าวแล้วก็หลังจากเก็บเกี่ยวต้นข้าวแล้วก็ การเกษตรก็ปลูก ฟักทอง ถั่วลิสง แล้วก็ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดหวาน ทำทั้งปี น้ำบางปีก็พอ บางปีก็ไม่พอ น้ำมันเยอะ แล้วก็ ผันให้ได้ตลอดถ้าน้ำมันหมดอ่าง คือมันจะเลียไอ้ตัวไอ้ คอนโทรลไอ้ตัวไอ้ข้างล่างนะ เราก็ต้อง โลเป็นเหมือง คือน้ำมันจะเข้าเหมืองนี่ก็มัน ให้เกษตรกรได้เข้าลำนี้เสร็จ แล้วก็ผันไปลำนี้
เหมืองที่บุญเพิ่มพูดถึงก็คือร่องน้ำที่ชักน้ำเข้าพื้นที่และควบคุมด้วยประตูปิดเปิด โดยอ่างเก็บน้ำน้ำซ่อแห่งนี้มีทั้งหมด 13 เหมืองลดหลั่นกันลงไป
น้ำมาจากอ่างน้ำซ่อนี่ครับมาแล้วก็มาแยก เป็นสองสายสายใหญ่ นี่สายเล็ก เวลาเราจะผันไปทางโน้นเราก็ปิดทางนี้แล้วก็มีใบเตียนเขาบอกว่าเขามาดูใบแล้วเขาเข้าใจว่าน้ำไปสายนี้ ต้องอยู่สายนี้ถ้าฝ่าฝืนเอาผมก็ต้องปรับเขา มันจะมี ไม้กั้นอยู่ ผมจะต้องมาทำเอง เนี่ย ปิดทางโน้น น้ำจะได้เข้าทางนี้ แล้วเวลาที่ ฝนมันตกเยอะเราก็ปล่อยหมดเลยถ้าช่วงมันแล้ง เราก็ต้องปิดเราต้องโล ถ้าว่าเขาจะปลูกการเกษตร ก็ต้องมาขอว่าผมจะปลูกวันพรุ่งนี้นะผมขอน้ำผมก็เอาให้ไป บางเจ้าก็ยังไม่ปลูกผมก็ กั้นไปก่อนแบบว่าจะเอาวันไหนเอาตอนไหนทุกคนต้องมาถามผมว่าเปิดน้ำให้หน่อยนะคือเสมอภาพ ไม่รับสินบนคือว่าเขาตั้งผมมานี่ คือเป็นคณะกรรมการคือว่า คือความยุติธรรม อันนี้คือลำเหมืองที่เอามาจากอ่างน้ำซ่อ เป็นเหมืองลำสุดท้ายที่ผมผันเข้าไปในทุ่งนอก ไปที่นาเขาเลยเจ้าของนาเขาก็ทำเอง เอาเข้านาแล้วก็ใส่เป็นคนเป็นคนเป็นเจ้าไปเจ้าไป หัวใส่กร แล้วก็ถัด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  เป็นลำเหมือง คนต่อไปก็ต้องเอา ไล่ไล่ไล่ไปจนสุดคนสุดท้ายว่าสายนี้สุดละ ผมจะไปบอกว่าไอ้เจ้านี้เอาต่อนะ ลำนี้ต่อ นะเขาก็มีระบบของเขาเองนะ เขาจะไม่ไอ้ลักไอ้นะครับขโมยกันนะ
บุญเพิ่มบอกว่าปีนี้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำใกล้เคียงกับปีก่อนๆแต่ชาวบ้านเป็นห่วงว่านั่นจะไม่ใช่ปริมาณน้ำที่แท้จริง เพราะจากการลงไปหาปลาในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาพบว่า ในอ่างมีตะกอนดินสูงถึงหัวเข่าแล้ว แม้ว่าบนต้นน้ำจะมีป่าไม้อยู่ก็ตาม จึงน่าคิดว่าหากในพื้นที่ไม่มีป่าจะเป็นอย่างไร เพียงฝนแรกของปีที่ตกในช่วงวันเข้าพรรษา หลายพื้นที่ของน่านต้องเจอกับน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินเป็นจำนวนไม่น้อย
พอดีฝนตกหนัก เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตกตลอด ยันเช้าเลยครับแต่ประมาณตี 2ตกหนักครับ ตกหนักแต่ตี 2แล้วก็ พอถึงตี 5แล้วก็ดินสไลด์ครับยุ้งสาง แล้วก็โรงครัว ไปหมดนะครับ ของใช้ในบ้านเอาอะไรไม่ได้สักอย่างเลยครับ ข้างในในโรงครัว เสียหายหมด
วันที่6นะครับคือว่ามันฝนมันตกประมาณตี 2แล้วก็ ถึงตี 4:30แล้วครับแล้วผมก็ ลุกขึ้นมาดูปากท่อครับพอดีน้ำ พัดเอา เป็นไม้เป็นอะไรมาปักท่อผมก็ดึงออกดึงออกแล้วผมก็เลยตะโกนบอกแฟนว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะหนีเถอะนะ แฟนกับลูกก็เดินผ่านปุ๊บมันก็ทะลุไปครั้งเดียวเลยครับแล้วก็เต็มหมดเลย สีแดงเนี่ยโคลนเป็นดินเป็นไม้อะไรมันมาหมดเลยครับที่ตรงนี้นะมันแค่นี้เลยครับนี่ครับ ที่หัวเข่าเลยคือมันทะลักนี่ประตูนี่ครับ มันทะลุไปหมดเลยอันนี้ดันออกหมดเลยเป็นช่องเลยครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านประมงปากนายที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขณะนี้ได้ข่าว น้ำเหนือ ไหลหลากมา ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านประมงปากนาย ขอให้เก็บ เข้าของเรือนแพของท่าน ให้เรียบร้อยนะครับ
ทุกครั้งที่มีข่าวว่าฝนตกหนักและมีน้ำป่าไหลหลาก
ทรัพย์สินจะได้ต้องเสียหาย เพราะ
ที่อำเภอบ่อเกลือ
ข่าวออกมาว่า
อำเภอทุ่งช้าง
น้ำเหนือมา
หรือพื้นที่อื่นๆซึ่งอยู่ต้นน้ำ
แรง
ในฐานะผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านประมงปากนาย ชลอแถมชัยประเสริฐจะต้องคอยประกาศเตือนลูกบ้านให้เตรียมรับมือภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ก่อนจะถูกกั้นด้วยเขื่อนสิริกิติ์ และไหลลงสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไป ชลอบอกกับเราว่าหมู่บ้านนี้ก่อตั้งมากว่า 30 ปีแล้ว มีทั้งสิ้น 107 หลังคาเรือน ประชากรกว่า 200 คน โดยแต่เดิมนั้นพวกเขาปลูกแพอยู่ในแม่น้ำน่านช่วงก่อนถึงที่นี่ประมาณ 2 กิโลเมตร แต่ในระยะหลังเกิดปัญหาตะกอนดินในแม่น้ำสูงขึ้น แพลอยน้ำไม่ได้ เขาจึงต้องย้ายเข้ามาให้น้ำลึกกว่าเดิม
เราก็อยู่กันมา ตก30 ปีแล้วเนี่ยในลำน้ำน่านเนี่ย มันไม่เคยเกิดวิกฤตแบบนี้เนาะก็ ปัจจุบันนี้ก็2 ปีมาแล้วเป็นแบบเนี้ย แล้วก็มันแห้งเขินจนอยู่ไม่ได้ต้องล่องไป ทางใต้นู่นถ้าอยู่แถวนี้นี่น้ำมาสูงๆนี่มันแพจะพัง แพพังแพล่มเสียหาย เกิดมาบ่อยครั้งครับหลายหลังอยู่ที่เสียหายไปเนาะก็ ทำให้เสียทรัพย์สินกันไป
นอกจากนี้น้ำที่ไหลลงแม่น้ำน่านจากฝนแรกของปียังมีเรื่องอื่นให้ชาวบ้านปากนายกังวลเพิ่มขึ้นอีกด้วย
โดยมากจะเป็นเนี่ยมิถุนานะครับมิถุนาเรื่อยๆไปเนี่ยแม้แต่ปลาในกระชังก็ตายครับ คือมันไงยามเยอะเนาะ ยาฆ่าหญ้าเขาใช้พวกนี้กันสารเคมีเพราะว่าไอสารเคมีเนี่ย ใช่ไหม มันลงไป อยู่ซึมเข้าไปอยู่ในดินใช่ไหม เวลาฝนชะล้างมาเนี่ยถึงจะไม่ฉีดนะ ฝนแรกก็มาแล้วมันก็ ปลาตาย เราก็เดือดร้อนไงเราเคยใช้ได้ดีๆเราก็ไม่ มันต้องไปซื้อน้ำมาแล้วซื้อน้ำมาใช้น้ำนี้อาบก็ยังคันเลยบางทีถ้าตอนยามานะ อันตรายเหมือนกันแต่ชาวบ้านวิถีชีวิตมันก็อยู่อย่างเงี้ย บางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ปลามันก็เลยสูญไปเรื่อยไงสูญหลายๆอย่างแล้ว เมื่อก่อนปลาเยอะช่วงนี้มันก็ พอได้บ้างแต่บางวันก็ไม่ได้นะเทียบกับเมื่อก่อนผิดกันไกลครับ เป็นเผือกปลาเสือตอก็ไม่มีแล้วปลาเบี้ยว ปลาเทโพปลาพรมเนี่ยปลาอีทก สูญพันธุ์หมด
ที่ตำบลบ่อแก้วอำเภอนาหมื่นชาวบ้านกำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มนานถึงปีละ8 เดือนพวกเขาจึงพยายามแก้ปัญหาด้วยการเจาะบ่อบาดาลเพิ่มขึ้น
ปัญหาน้ำกินที่นี่ก็คือเกิดจากภัยแล้ง บางปีนี่บ่อยังบ่อที่บ่อเล็กที่ของบ้านผมนี่แห้งเลยนะมันจะช่วงมกราเนาะปลายหนาว ต้นฤดูแล้งเนี่ยมันจะเริ่มน้ำบ่อเริ่มแห้งนะบางหมู่บ้านนี่นะจะต้องให้ทางเทศบาลนี่ช่วยพ้นจากแล้งคือปัญหาสารพิษตกค้างในน้ำมีกรดมีด่างนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าคิดเฉลี่ยแล้วทั้งแล้งทั้งแล้งทั้งกินนี่คือ8 เดือนคิดว่า4 เดือนนี่มันก็ต้องตกค้างอยู่ดีอ่ะมันจะมีอยู่2ช่วงคือฤดูข้าวโพดกับฤดูดำนาข้าวโพดนี่จะช่วงพฤษภาเมษาพฤษภานี่ชาวบ้านเขาทำการเกษตรเนาะทำไร่ข้าวโพด ที่บนเขาเขาจะพ่นยาพ่นสารเคมีฆ่าหญ้าเนี่ยคราวนี้พอพ่นเสร็จคราวนี้มันต้นฤดูฝนเนาะฝนช้าล้างลงมาตามลำห้วย ก็จะมีกลิ่นเข้ามาแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือติดกับทุ่งนาเวลาเกษตรกรเนี่ยชาวบ้านเนี่ยของหมู่บ้านเนี่ย ทำการเกษตรเนี่ยทำนาปลูกนาหรือดำนาเนี่ยทำนาหวานเนี่ยหลังจากข้าวงอกเขาก็จะเอายาฆ่าหญ้าเนี่ยไปหว่านถ้ายาฆ่าหญ้านี่มันจะกลิ่นฉุนอยู่แล้วยาที่หว่านตามทุ่งนาเนี่ยนะหลังจากหว่านเสร็จแล้วตาน้ำมันจะโผล่ไปที่น้ำบ่อด้วยมันก็ไหลซึมเข้าไปนะครับกลิ่นนี่มันก็เลยทำให้กลิ่นมันเกิดขึ้นประมาณ4 เดือนนะครับ4 เดือนต่อปีคือในช่วงจากเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับกรกฎามาสิงหาก็ยังต้นๆนี่ยังมีอยู่ใช้น้ำกินไม่ได้ในตำบลบ่อแก้วหรือในทุกหมู่บ้านนี่ 90% นะครับที่มีสารพิษตกค้างในร่างกายของผมเองผมก็ยังอยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับผมไปตรวจมาแล้วหลายหนละมันมากับน้ำปัญหาสารเคมีนี่ปัญหาใหญ่เลยชาวบ้านนี่ เริ่ม ซื้อน้ำดื่มในราคาก็ไม่เชิงว่าแพงมากนัก แต่ก็ใช้ปริมาณที่มากต่อวันเฉลี่ยค่าใช้จ่ายแล้วมันก็สูง และก็รายได้ที่ชาวบ้านได้มามันน้อย น้ำนี่มาอันดับหนึ่งของในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนเนาะต้องไปซื้อน้ำอย่างของผมนี่ผมยังซื้อน้ำเนี่ยวันหนึ่ง3 ถัง3 ถัง 3 ถังบวกไปอีกหลังหนึ่งวันหนึ่งต่อวันเนี่ยนะวันหนึ่งตกประมาณ100นึงอะบางครั้งครัวเรือนที่เขายากจนเขาก็ไม่มีบางครั้งเขาก็อดทนที่ว่าเขาไม่มีอันจะกินเขาก็อดทนดื่มน้ำประปาไปแต่ก็น่าเห็นใจเขา
จากปากนาย แม่น้ำน่านได้ไหลลงใต้เพื่อนำปริมาณน้ำท่ามากถึง 40% มารวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเส้นเลือดสายหลักของคนภาคกลาง ได้ใช้อุปโภคบริโภค ผลิตน้ำประปา และผลักดันน้ำเค็มมายาวนาน แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเส้นเลือดสายนี้เริ่มมีสัญญาณของปัญหาเกิดขึ้น ต้นปี 2557 สถานการณ์น้ำเค็มรุกล้ำบริเวณอ่าวไทยเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติ และมีค่าความเค็มสูงกว่ามาตรฐานค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะในแม่น้ำเจ้าพระยาและบางปะกง
ถ้าต้นน้ำของเจ้าพระยามีปัญหา เจ้าพระยาทั้งหมดก็มีปัญหา เพราะว่า พอเข้าเขตอิทธิพลน้ำขึ้นน้ำลงอย่างเช่นบางปะกงนี่ น้ำเค็มซึ่งหนักกว่าจะมุดไปด้านล่างเนี่ยสวนขึ้นไปได้ถึงบ้านสร้าง ประมาณ100 กิโลจากชายฝั่ง ส่วนเจ้าพระยาเนี่ยแต่เดิมก็ประมาณแถวแถวตีน บางไทรทีนี้ถ้าต้นทุนน้ำท่าลงมาน้อย น้ำเค็มก็จะลุกขึ้นไปสูง ปัญหามหาศาลเลยก็คือ น้ำเค็มจะไปเค้าผสมกับน้ำท่าซึ่งบางลงในหน้าแล้งกลายเป็นน้ำก่อย ใช่ไหมถ้าบางมากก็กลายเป็นน้ำเค็มเลย น้ำอุปโภคบริโภคในหลายพื้นที่เนี่ยใช้น้ำผิวดินในลำน้ำมาทำแล้วถ้าน้ำเค็มสวนมาลึกเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าจะเอาน้ำที่ไหนทำประปาประปาชุมชนประปาหมู่บ้านอะไรเหล่านี้ ใช้บาดาลบ่อตื้นชั้นน้ำบ่อตื้นก็เปลี่ยนน้ำเค็มก็อาจจะลุกเข้าไปจะเอาน้ำที่ไหนมาทำประปากันพอระดับน้ำในตัวลำน้ำสายประธานมันแห้งลง น้ำเค็มเข้ามาแทนที่ ใช่ไหมก็หมายความว่าต้นทุนน้ำที่จะแผ่ออกสองข้างเข้าสู่ระบบการเกษตรเนี่ย มันก็จะต่ำลงต้นทุนการผลิตภาคการเกษตรทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นทันที บาดาลบ่อตื้นซึ่งเคยสูบกัน 2-3 เมตรกลายเป็น5 เมตร 7-8 เมตรผลกระทบเนี่ยมันไปทุกมิติเลย
สุรจิต ชิระเวช อดีตสมาชิกวุฒิสภา และรองประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วุฒิสภา เล่าถึงผลกระทบมากมายที่จะเกิดขึ้นเมื่อน้ำเค็มรุกเจ้าพระยา ซึ่งกลายเป็นปัญหาที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะในปีนี้ที่ภัยแล้งมาถึงเร็วกว่าเดิม ปฏิเสธไม่ได้ว่าปริมาณน้ำน่านที่ลดลงก็เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาด้วยเช่นกัน คำถามสำคัญก็คือ เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้นน้ำปลายน้ำเนี่ยมันไม่ใช่อื่นไกลมันพี่น้องกันหมดแหละมันป่วยตรงนู้นมันก็กระทบถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะทีนี้ ระบบนิเวศของเราเนี่ยมัน คือแรกป่วยเนี่ยอาการเห็นได้ยากแต่รักษาง่ายนะ พอป่วยหนักแล้วเนี่ยอาการเห็นง่ายแต่รักษายากแล้ว ใช่ไหมครับมันก็ต้องถ่ายเทข้อมูลทำความเข้าใจระหว่างกันอย่างนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องช่วยกันดูแลรักษา ป่าไม้นั่นแหละคือเขื่อน มันไม่ได้ไปขึ้นเล่นๆโดยไม่มีน้ำมันจะไปอยู่ได้ยังไงต้นไม้น่ะเขาขึ้นตรงไหนมันต้องมีน้ำใต้ดินตรงนั้นแหละแล้วเขาก็รักษาน้ำนั้นไว้โดยทรงรากโดยการทิ้งใบสะสมรักษาความชื้นไว้แล้วค่อยๆปลดปล่อยน้ำออกมาเป็นน้ำซึมน้ำซับน้ำผุดนี่แหละ ใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี่มันเรื่องเดียวกันถ้าเข้าใจปัญหาก็เข้าใจคำเฉลย จริงๆเรื่องนี้มันตรงไปตรงมาถ้าคุณขุดพบสาเหตุของปัญหาคุณก็จะพบคำเฉลยในที่เดียวกัน แต่ถ้าคุณทะเยอทะยานอันนี้ท่านพุทธทาสบอกไงว่า ไม่มีกินเนี่ยช่วยได้ แต่ไม่รู้จักพอนี่ช่วยไม่ได้
ในฐานะคนปลายน้ำ บรรทูลล่ำซำบอกว่าต้องหาวิธีการจัดการน้ำให้ได้ เพราะจังหวัดน่านเป็นพื้นที่ต้นน้ำสำคัญของประเทศ
ที่ดินที่ปลูกง่ายๆเนี่ย มีน้อย ที่ราบลุ่มริมน้ำเนี่ยก็มีอยู่ นิดเดียวที่เหลือเป็นภูเขาหมด ฉะนั้น ทำน้ำให้ถึงเนี่ย ขณะที่ราบธรรมดาก็ยากแล้วนี่เอาน้ำให้ขึ้นไปบนภูเขา เพื่อให้ที่บนภูเขานั้นปลูกอะไรได้เนี่ย มันก็ยิ่งเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นไปอีกขั้น มันต้องวางโครงสร้างที่จะดักน้ำในแต่ละปีน้ำตามธรรมชาติเนี่ย ดักน้ำนั้นให้ทัน ถ้าไม่ทันก็ไหลลงไป เลยจังหวัดน่านไปก็ไม่ต้องใช้ การที่ดักน้ำไม่ทันนี่มันต้องรู้ว่าจะสร้าง ระบบดักไว้ที่ไหน แล้วมันก็ต้องมีระบบดักที่บนเขาบ้างอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะมีโจทย์ต้องการที่จะต้องตะบันน้ำขึ้นเขา ซึ่งมันก็ต้องทำอยู่ดีแต่ว่าถ้ามีดักไว้ข้างบนบ้างก็จะได้ อาศัย แรงดึงดูดของโลกในช่วงการช่วยกระจายจากโครงสร้าง อ่างพวกนั้นลงไปฝายเล็กฝายน้อยต่างๆทำให้ทุกคนเนี่ยมีที่มีน้ำที่จะปลูก เกือบจะทั้งปี ปลูกได้ทั้งปีก็แสดงว่าการทำมาหากินดีที่สุดเท่าที่พื้นที่นั้นจะเอื้ออำนวย ดังนั้นน้ำถึงเป็นปัจจัย หมายเลขหนึ่ง
การลงพื้นที่ต้นน้ำหลายแห่งให้คำแนะนำและร่วมแลกเปลี่ยนกับผู้นำชุมชน ทำให้หลายตำบลเกิดแนวคิด คืนป่าแลกน้ำ
ถ้าเขามีทรัพยากรน้ำที่ใช้เพียงพอเนี่ย เขาใช้พื้นที่ที่น้อยลงกว่าเดิมในการเพาะปลูกแล้วก็ยังมีพอกินพอใช้ได้นั่นคือการคืนป่าเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่เคยไป ต้องไปปลูกอะไรตรงนั้นในป่าซึ่งจริงๆเป็นป่า ของกลางเป็นป่าสงวนเป็นป่าก็สามารถคืนได้ คือถ้าไอ้ตรงที่มีอยู่เนี่ยไม่ต้องใช้ที่เท่าที่เคยต้องใช้ อันสืบเนื่องมาจากได้น้ำทั้งปีได้เทคโนโลยีได้งบประมาณในการที่จะสนับสนุนการเพาะปลูกที่มีความหมายเนี่ยบางส่วนก็คืนได้ อันนี้ก็ได้ด้วยกันทุกคนคือ สังคมเกษตรก็ไม่เสียก็ยังทำมาหากินได้ประเทศก็ได้ป่าคืนมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบางจุดแต่ว่ามันก็ต้องตามไปช่วยให้สามารถเขาคืนป่าได้คือต้องมีโครงสร้างไปช่วยเขาสามารถมีชีวิตเพาะปลูกได้กับพื้นที่ที่น้อยลงเขาจะได้คืนป่าได้ก็ดีที่ไหนก็ยังมีความรู้สึกดีเขาอยากจะคืนป่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ของการเป็น พลเมืองที่ดี